สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะ เป็นงาน ICHIBANKUJI นะฮะ รางวัลดีนะฮะ กับตัวโทโดโรกินั่นเองฮะ ตัวนี้จะเป็นของ My Hero Academia กับ Ultra Impact นั่นเองนะฮะ อันนี้จะเป็นกล่องหน้าด้านหน้ากล่องนะฮะ อันนี้เป็นด้านข้าง อันนี้เป็นด้านหลัง อันนี้อีกด้านหนึ่ง แล้วก็ด้านบน ด้านบน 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 กับด้านล่างนะฮะนี่โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ 4 ของลายแล้วเนอะมาเรามาดูกันข้างใน นี่ ข้างในกล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ ตัวนี้เขาก็จะมาเป็น ถุงถุงเดียวนะฮะ แบบนี้ นี่ ก็คือเขาจะมีเอฟเฟกต์น้ำแข็งเอฟเฟกต์ไฟติดกับมือ แล้วก็ตัวก็คือจะมาเต็มๆแบบนี้เลย 3 ช่อง นี่ มาเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า เหมือนตัวก้อนค้ำเขาเนี่ยจะทำมาเป็นลักษณะของ ตัวน้ำแข็งนะฮะนี่ ก็คือเป็นก้อนใสๆจะประมาณนี้แบบนี้นี่ จะกึ่งกึ่งใสนะฮะแล้วก็จะมีเดือยอยู่ตรงกลางนะครับ นี่จะทำเป็นเหมือนก้อนน้ำแข็งเนอะนี่ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นตัวมือเขานะฮะจะติดมากับเอฟเฟกต์ไฟ ตัวไฟก็จะดูใสๆแล้วก็จะไล่เงาไล่สีขึ้นไปนะฮะเป็นอ่อนเข้มเห็นชัดๆเลย นี่แบบนี้ นี่ อ่ะแล้วก็สุดท้ายนะฮะจะเป็น ตัวเนี่ยจะมาในชุดสีน้ำเงินนะฮะแบบนี้แล้วก็เขาจะเล่นเงาให้นะฮะตามร่องตามอะไรแบบนี้เขาจะมีเงาของเขาเข้ามาทั้งหมดเลยนะฮะทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ตัวหน้าก็คือจะเป็นลักษณะมีแผล แผลเป็นอยู่ผมสองสี เหมือนเดิมนะฮะแดงกับขาว มีมืออย่างนี้ชุดอย่างนี้ตัวรองเท้าจะออกดูเป็นเงาเงามันๆนะฮะ นี่ตัวกางเกงก็คือจะมีลาย ติดอยู่ข้างในด้วยนะฮะจะเป็นลายกางเกงของเขา เสื้อก็คือจะมี <coughs> เสื้อก็จะมีเป็นชุดขอบแบบนี้นะฮะนี่ เดี๋ยวเราใส่มือดูกัน ใส่น้ำแข็งไปด้วยเลยอ่ะน้ำแข็งเนี่ยจะเหมือนเป็นลักษณะยืนเข้าไป อ่ะประมาณนี้ นี่เขาจะเหมือนจะยืนค้ำน้ำแข็งอยู่นะฮะนี่โคตรเท่อะ เฮ้ยตรงนี้สวย นะฮะคือเล่นเอฟเฟกต์น้ำแข็งกับเอฟเฟกต์ไฟอยู่ในตัวพร้อมกันเลย อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีนี่ มันก็จะยืนแบบเดี๋ยวประมาณนี้ไอโอเคอะตัวนี้โอเคเลย นี่รายละเอียดจะประมาณนี้ฮะ ไอ้ตัวนี้ผมว่าโอเคนะ คือเขาทำสวยอยู่แล้วนะตัวจับฉลากเนี่ย แล้วเล่นเอาเอฟเฟกต์น้ำแข็งกับเอฟเฟกต์ไฟที่เป็นพลังพิเศษของโทโดโรกิเข้ามาด้วยเนี่ย ผมถือว่าโอเคเลยนะตัวนี้ คือมันจะคล้ายๆตัว Amazing ล่าสุดแหละ แต่ว่าผมว่าตัวนี้มันให้มิติหรือให้อะไรมากกว่าเนาะ ทีนี้ความสูงเนี่ยมันจะอยู่ที่ 18 เซนนะฮะ นี่จากพื้นถึงหัวตรงนี้อยู่ที่ 18 เซน ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับตัวนี้ ไซส์มันจะใหญ่กว่าเนาะ พวก Amazing พวกอะไรพวกนี้อยู่แล้ว พวกAge of Hero หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วตัวเนี้ยมันเล่นแล้วมันดูมีมิติมีแบบอลังการไฟเอฟเฟกต์น้ำแข็งอะไรประมาณนี้ด้วยเนาะ นี่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะที่เราเอามารีวิวในวันนี้นะฮะ ถ้าใครชอบตัวนี้เรายังมีเหลือตัวโชว์ตัวนี้อยู่ที่ร้านนะฮะ ถ้าชอบก็ลองทักเข้ามาดูแล้วกัน วันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูที่ช่องของโอ้โหทอยของเรานั่นเองนะครับ ถ้าชอบการรีวิวของเราก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะ เราจะรับรองว่าจะมีตัวใหม่ๆมารีวิวให้ตลอดนะฮะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ